สำหรับ Skip_Cutscene นะคะ ไม่ว่าจะถูกกดยอด Reach Burnout ไม่เหลือค่ะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ สี่ ปีที่แล้วนี่เอง ตอนนั้น Skip_Cutscene นะคะ เพิ่งเริ่มทำ YouTube แบบจริงจังมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ โมเมนตัมกำลังมาเลยค่ะ ยอดวิวยอด Subscribe นี่โอ้โหกำลังขึ้นเลย ความคิดตอนนั้นก็คือว่า เฮ้ย ถ้าเรา restream จากใน Twitch มาใน YouTube เนี่ย มันก็จะทำให้เราได้คอนเทนต์เยอะขึ้นนะคะ แนวโน้มที่จะได้ยอดวิวเยอะขึ้นเนี่ย เฮ้ย มันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ตอนแรกนะคะ มันก็ไม่ได้อะไรค่ะ มันก็เหมือนเหมือนเดิมก่อนหน้านั้นค่ะ ยอด reach ยอดวิวอะไรก็ so so นะคะ พอๆกับเดิม แต่หลังจากผ่านไป สอง เดือน ยอดวิวนะคะ ยอด subscribe แบบวืด สำหรับคนที่พอจะเข้าใจ YouTube Algorithm นะคะ ก็รู้ได้ว่าสิ่งที่นุชทำเนี่ย มันหายนะแน่ๆ เพราะว่าไลฟ์ใน Twitch กับคอนเทนต์ใน YouTube ปกติของนุชเนี่ย เป็นคอนเทนต์คนละประเภทกัน คนที่เขามาดู Skip_Cutscene ใน YouTube นะคะ เขาสนใจที่จะดูเทคนิคนะคะ ดูวิธีแนะนำในการไลฟ์เกมสตรีมเกม เขาไม่ได้อยากดูนุชสตรีมเกม และยังไม่รวมถึงคนที่ดู Skip_Cutscene ใน YouTube นะคะ เขาจะดูคอนเทนต์เนี่ยไม่เกิน สิบ นาที สิบห้า นาที เขาไม่ใช่คนที่ดูคอนเทนต์ระยะยาวๆเป็นชั่วโมง ในตอนนั้น YouTube เขายังไม่ได้แบ่งหมวดหมู่ชัดเจนแบบในตอนนี้ค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยถูกยำอยู่ในหน้าเดียวกันหมดเลย ในช่วงนั้นนะคะ หลายช่องค่ะ เขาก็เลยงอกช่องเพิ่มค่ะ เป็นช่องสำหรับคอนเทนต์ปกติ คอนเทนต์ไลฟ์ คอนเทนต์พอดแคสต์ แล้วก็คอนเทนต์ short และสาเหตุที่ใช้เวลาถึง สอง เดือนนะคะ กว่าผลลัพธ์ที่แย่ๆนะคะ จะโชว์ออกมา เพราะว่า YouTube ต้องใช้ระยะเวลานะคะ ใช้จำนวนข้อมูลประมาณหนึ่งนะคะ ในการรวบรวมเพื่อที่จะพิจารณาว่า เฮ้ย ไอช่องเนี้ย คอนเทนต์มันไม่น่าสนใจแล้ว ในตอนนั้นเนี่ย การนำเสนอหน้าฟีดคนดูของ YouTube เนี่ย ยังขึ้นกับช่องมากกว่าในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการที่เขาเอาคอนเทนต์ของเราไปไว้ในหน้าฟีดของคนดูเนี่ย เหมือนกับให้ลองจินตนาการร้านสะดวกซื้อละกัน ให้ลองจินตนาการว่าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น เวลาเอาของขึ้นไปวางเนี่ย คนที่มาซื้ออ่ะเขาหยิบไหม แล้วถ้าเขาหยิบขึ้นมาดู เขาซื้อหรือเปล่า หรือว่าเขาหยิบมาดูแล้วเขาก็วางไปเลย YouTube เขาก็จะเริ่มสะสมข้อมูลไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาก็สรุปว่าคอนเทนต์ของเราอ่ะ มันคุณภาพลดลง คนดูไม่ค่อยสนใจ เขาก็เลยลดการนำเสนอลง เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนค่ะว่าพื้นที่หน้าฟีดของคนดูเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่มีค่าค่ะ YouTube เขาก็อยากที่จะนำเสนอนะคะ คอนเทนต์ที่เขารู้สึกว่าถ้าเขานำเสนอไปแล้วเนี่ย คนดูจะต้องคลิก จะต้องดู จะต้องอยู่กับ YouTube แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคอนเทนต์ช่องนั้นๆนะคะ คอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ย พอนำเสนอไปแล้วไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะทำให้คนดูอยู่กับ YouTube เขาก็จะหยุดการนำเสนอลงหรือนำเสนอน้อยลง ในตอนนั้นน่ะก็คิดอยู่นะว่าจะทำต่อหรือสร้างช่องใหม่ คือมันก็เพิ่งทำได้ไปประมาณปีเดียวเท่านั้นเองค่ะ แต่ในความรู้สึกเนี่ยมันคือช่องแรกที่นุชตั้งใจทำ YouTube แบบจริงๆจังๆนะคะ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเล่นเกมค่ะ เราก็มักจะผูกพันนะคะ กับตัวละครแรกของเราเสมอ ถึงแม้ว่าบิวมันจะพัง ระหว่างที่กำลังคิดๆนะว่าจะทำเหมือนเดิมหรือจะสร้างช่องใหม่ดี นุชก็ทำทำไปเหมือนเดิมค่ะทำทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ลืมมันไปค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของนุชในการทำ YouTube เนี่ย มันไม่ได้เป้าหมายที่เพื่อที่จะทำจริงจังเป็นอาชีพ คือนุชทำเอามันว่างั้นแหละ แต่ถึงแม้ว่าเราจะทำเอามันนะ แต่ยอดวิวยอด Subscribe อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามันก็มีผลต่อความรู้สึกอยู่ดี พอมาถึงตรงเนี้ยหลายคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย หลังจากที่นุชทำ YouTube ช่องตัวเองพังไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยมันหายหรือยัง อันเนี้ยพูดตามตรงนะ นุชก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าไอ้ยอด reach ที่มันลดลงเมื่อนานมาแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยมันน่าจะหายแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ อันเนี้ยนุชก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเออมันหายหรือไม่หาย เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ มันก็มีปัจจัยอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งนั่นก็คือ Burnout ไม่สนใจยอดวิว ไม่สนใจรายได้จากการทำคอนเทนต์ แล้ว Burnout ได้ยังไง ปัญหามันคือบุคลิกนะคะ นิสัยส่วนตัวของนุชเอง คือนุชเป็นแบบ Perfectionist ด้วยความที่เรารู้ค่ะว่าเราเป็นคนแบบเนี้ย นุชเลือกที่จะไม่สนใจนะคะ อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าอะไรที่เรามองว่า เฮ้ย เราสามารถควบคุมได้ เราจัดการได้ โอ้โห มาเป็น step มาเป็น list เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นนะ สิ่งที่นุชคิดว่าควบคุมได้ก็คือ การทำคอนเทนต์ การผลิตคอนเทนต์ของนุชเนี่ย นุชควบคุมได้ว่านุชจะถ่ายคอนเทนต์เมื่อไหร่ นุชจะทำเรื่องอะไร อันนี้มันเป็นสิ่งที่นุชสามารถวางแผนได้ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ ก็คือข้างบ้าน renovate สิ่งแวดล้อมเนี่ย สภาพแวดล้อมเนี่ย มันไม่เหมาะกับการทำคอนเทนต์เลยนะคะ แล้วมันก็เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ การหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆว่า เอ้ย อยากทำคอนเทนต์น่ะ อยากถ่ายคอนเทนต์น่ะ อาทิตย์นี้นี่คือยังไม่มีคอนเทนต์ลงเลยนะ ตามที่เราตั้งใจเอาไว้โน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ คือสิ่งที่เราเคยควบคุมได้จู่ๆมันก็กลายเป็นควบคุมไม่ได้ ตอนนั้นนะคะ นุชก็ไม่รู้นะว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหา มันส่งผลกับอารมณ์ของเราระยะยาว เพราะตัวนุชเองนุชก็มองว่าการทำ YouTube เนี่ยมันเป็นงานอดิเรก มันไม่ได้มีผลกับชีวิตของฉัน ไม่ได้มีผลต่อความเป็นอยู่ของฉัน นุชก็เลยดูถูกปัญหาค่ะ ก็คิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา ไม่น่าจะส่งผลกับอารมณ์ของเรา เรื่องแค่นี้เองอ่ะ คือเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็รู้ตัวช้าค่ะว่าเนี่ยมันเป็นปัญหา ทำให้เราจัดการอารมณ์ของเราได้ไม่ดีพอแล้วนุชก็แก้ปัญหาด้วยวิธีผิดๆค่ะ ไปถ่ายคอนเทนต์ตอนเที่ยงคืนบ้างอะไรบ้าง เละเทะ สุดท้ายก็ก็ต้องพึ่งจิตแพทย์ ในตอนนั้นนุชคิดว่า โอ้ย สบายละ หาหมอละ กินยาละ ชิล มันมันก็ดีขึ้นนะ แต่มันก็ยังไม่หาย สุดท้ายแล้วนะคะ นุชก็ต้องมานั่งปรับ mindset ปรับพฤติกรรมตัวเองใหม่ค่ะ จากเดิมที่เราต้อง strict ตัวเองนะว่าเราจะต้องทำคลิปนะคะ สัปดาห์หนึ่ง หนึ่งถึงสอง คอนเทนต์ ก็ต้องกลายเป็นช่างมันของจริงละ จากตอนแรกนุชก็ฝืนๆทำไปค่ะ เพราะคิดว่า เออ เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ คอนเทนต์ที่เกิดจากการฝืนทำ มันไม่ได้เรื่องเลยอะถึงแม้ว่าคอนเทนต์ของ Skip_Cutscene เนี่ยไม่ใช่ในแนวของการ entertain แต่ขอบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าสีหน้าของเรา มูดของเรา มันมีผลกับคุณภาพคอนเทนต์ มันมีผลต่อความรู้สึกของคนดู ถ้าจะย้อนกลับไปดูนะคะ ในช่วงที่นุช burnout เนี่ย คอนเทนต์มันจะมีกลิ่นอายแบบทึมๆมึนๆ แม้แต่นุชดูเองนุชก็ยังรู้สึกว่ามันไม่สดใส มันไม่น่าดูซะเลย มันก็ไม่แปลกค่ะที่ยอดวิวมันก็จะไม่เยอะ และอันนี้ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นุชบอกว่านุชไม่สามารถตอบได้ว่าไอ้ที่ถูกกดยอด reach ตอนนั้นเนี่ยมันหายไปเมื่อไหร่หรือมันหายไปแล้วหรือยัง เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะคอนเทนต์นุชมันก็มันก็ไม่ได้ดีอะคอนเทนต์ที่ออกมาไม่ได้คุณภาพตามมาตรฐานของตัวเอง ก็ยิ่งเพิ่มความกดดัน ยิ่งเพิ่มความเครียดเข้าไปอีก คือในตอนนั้นเนี่ยรู้เลยว่าถ้าไม่รีบปรับพฤติกรรมนะคะ ปรับ mindset ของตัวเอง สถานีถัดไปซึมเศร้ารออยู่จ้ะ และสำหรับตอนนี้อาการ Burnout หายหรือยัง จริงๆ อันเนี้ยไม่ใช่ Burnout ครั้งแรกของนุชนะ แต่เป็น Burnout จากเรื่องเล็กน้อยที่สุดในชีวิตเลยดีกว่า แต่ผลกระทบมาก กินระยะเวลายาวนาน ปัจจุบันนี้นุชก็ยังไม่แน่ใจว่านุชหายดีแล้วหรือยัง ถ้าวัดจากความรู้สึกของนุชนะ นุชโอเคค่ะ นุช happy นุชสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่สุขภาพร่างกายยังฟ้องอยู่ค่ะ คือปัจจุบันนี้นุชยังมีปัญหาในเรื่องของการนอน แล้วก็ปัญหาของสิวค่ะ ที่มากกว่าตอนวัยรุ่นซะอีก คือพูดตรงๆ ตอนนี้นุชไม่กล้าประมาทไม่กล้าดูถูกปัญหาละ ปัจจุบันนี้ก็ยังกินยาอยู่นะคะ แล้วก็พยายามปรับ mindset ปรับ attitude ตัวเอง ให้อยู่ในจุดที่สมดุล ให้อยู่ในจุดที่ balance ของตัวเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็หวังว่าการที่นุชมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ใครหลายคนค่ะ สามารถนำไปปรับปรุงนะคะ วิธีคิด mindset แล้วก็การทำคอนเทนต์ของตัวเองได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำคอนเทนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ